PM 2.5 คือฝุ่นแขวนลอยขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือเปรียบเทียบได้เล็กกว่าเส้นผมของคนเราถึง 25 เท่า PM 2.5 เกิดขึ้นได้จาก 2 กิจกรรมใหญ่ ๆ ได้แก่ กิจกรรมของมนุษย์และสภาพแวดล้อมนะครับ กิจกรรมของมนุษย์ได้แก่ ควันจากรถยนต์ การเผาในที่โล่ง และก็โรงงานอุตสาหกรรมครับ สภาพแวดล้อมได้แก่ ฤดูกาลเราจะพบฝุ่นสูงนะครับ ในช่วงตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนพฤษภาคมของปีถัดไป ช่วงดังกล่าวอุณหภูมิจะลดต่ำลง ความกดอากาศจะสูงนะครับ สภาพอากาศนิ่ง ท้องฟ้าปิด จะทำให้เกิดการสะสมของมลพิษได้ครับ มาตรฐาน PM 2.5 ของประเทศไทยนะครับกำหนดไว้ที่ค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมง 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ AQI หมายถึงดัชนีชี้วัดคุณภาพอากาศ โดยดูจากความเข้มข้นของมลพิษ 6 ชนิดได้แก่ ฝุ่น PM 2.5 ฝุ่น PM 10 ก๊าซโอโซน ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ และก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ครับ ดัชนีชี้วัด AQI นี้มีมาตรฐานที่100หรือเทียบเท่าได้กับฝุ่น PM 2.5 ที่มีความเข้มข้นที่ 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ